สวัสดีค่ะ ก็กลับมาเพจเค้กหม้อแกงอีกแล้วนะคะ หน้าร้อนกำลังมาถึงนะคะ หลายๆคนก็ต้องนึกถึงเมนูวุ้นนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เคล็ดลับการทำวุ้นไข่สไตล์ญี่ปุ่นนะคะ ที่เนื้อเด้งละมุนปากและไม่มีกลิ่นคาวเลยแม้แต่นิดเดียวนะคะ โดยที่เราจะใช้ผงวุ้นนะคะ ไม่ใช้เจลาตินเลยนะคะ มาพบเคล็ดลับต่างๆกันนะคะ แต่ก่อนจะเริ่มลงมือทำนะคะ ให้เราจินตนาการถึงวุ้นไข่ที่มีเนื้อนุ่มฟูเบาเหมือนก้อนเมฆละลายในปากอย่างสมบูรณ์แบบ ถ้าเราพร้อมแล้วเราจะมาดูเคล็ดลับกันเลยค่ะ เคล็ดลับแรกเราก็จะใช้น้ำเปล่าก่อนนะคะ ห้าร้อยมิลลิลิตร ค่ะ ตามด้วยผงวุ้นหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เทให้ทั่วนะคะ เกลี่ยให้ทั่วเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะต้องเทคนนะคะ คนให้ผงวุ้นเนี่ยกระจายตัวทั่วน้ำเลยนะคะ เพื่อที่จะให้ผงวุ้นทุกตัวนะคะ ดูดซับน้ำให้มากที่สุด หลังจากนั้นนะคะ เราจะต้องทิ้งไว้ก่อน สิบ นาทีนะคะ ถึงจะไปตั้งไฟค่ะ เพื่อให้ผงวุ้นนะคะ อิ่มน้ำเต็มที่ หลังจากนั้นเราจะใช้ใบเตย ซึ่งใบ ซึ่งใบเตยนะคะ จะกลบกลิ่นคาวของไข่ค่ะ หลังจากนั้นไปตั้งไฟค่ะ ใช้ไฟอ่อนค่อนกลางนะคะ คนนะคะ ตลอดเวลาเลยนะคะ คนคนคนนะคะ ตลอดเวลาเลยนะคะ พอมันเริ่มเดือดในลักษณะอย่างนี้นะคะ เราก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปด้วยนะคะ ในขั้นตอนนี้นะคะ คนนะคะ พอเริ่มเดือดหลังนี้นะคะ เราจะต้องใช้ไข่นะคะ ระหว่างนี้เรามาเท เอ่อ เลือกไข่กันนะคะ เราจำเป็นต้องใช้ไข่ไก่นะคะ จำนวนหนึ่งฟอง ซึ่งไข่เนี่ยแนะนำอีกอย่างหนึ่งนะคะ ต้องเป็นไข่ที่สดนะคะ และมันจะทำให้ไม่คาวนั่นเองค่ะ และตีส่วนผสมให้เนียนนะคะ เป็นเนื้อเดียวกันเลย ขั้นตอนนี้ก็สำคัญนะคะ จะทำให้ไข่นั้นดูละลายหมดนะคะ แล้วก็ดูเนียนมากเลยนะคะ อย่ามีส่วนผสมของไข่ขาวกับไข่แดงแยกกันเลย หลังจากนั้นนะคะ ให้เราเทลงไปในลักษณะอย่างนี้นะคะ และคนตลอดเวลาค่ะ การคนตลอดเวลานั้นดีอย่างไรเรามาดูกันค่ะ การคนตลอดเวลานะคะ มันจะทำให้นะคะ เนื้อไข่เนียนแล้วก็ไม่มีฟองอากาศนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นนะคะ รอให้มันเซ็ตตัวนะคะ อย่าเสิร์ฟก่อนนะคะ วิธีการก็คือเราจะต้องเอาไปตั้งนะคะ ในตู้เย็น เอ่อ ตั้งในอุณหภูมิห้องนะคะ ซึ่งพอเราตั้งแล้วมันจะเป็นเนื้อเด้งๆอย่างนี้นะคะ ตัดค่ะ แล้วให้มันเซ็ตตัวประมาณ สอง ชั่วโมงนะคะ การให้เราที่ให้เราวุ้นไข่เราเซ็ตตัว สอง ชั่วโมงเนี่ย จะทำให้นะคะ วุ้นไข่นั้นเซ็ตตัวได้เต็มที่เลยนะคะ ได้ดีมากๆเลยนะคะ ไม่ควรพลาดเป็นอย่างยิ่งนะคะ สำหรับวุ้นไข่นะคะ ในหน้าร้อนนี้ เป็นเมนูที่ทำง่ายถ้ารู้เคล็ดลับดีๆค่ะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ